เห็นไหมทุกคน ไม่รู้บ่นอะไร จุ๊บจิ๊บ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  คุยด้วยก็ไม่คุยด้วย บ่นอยู่นั่นบ่นไม่หยุด อืม อืม บ่นอะไร บ่นอะไรของเธอ อืม ดู เออ อ่ะ บ่นไป บ่นไปเรื่อยๆอืม อืม ยิงด้วยนะถามก็ไม่พูด อืม บ่นอะไรนี่ พี่ใส่ต้นไม้ด้วยนะเห็นไหมนี่ ต้นไม้ข้างล่างนี่เธอขี้ใส่มันนะ เออ อ้าวไปไหนวะนี่อยู่นี่ ขี้ใส่ด้วยนะ ปากก็บ่นเพื่อนก็ไม่มีมาทุกวันมาแล้วก็บ่นบ่นอยู่นั่นแหละบ่นทำไม บ่นทำไมเนี่ยบ่นทำไมก่อนเฮ้ย กางเขน มา